สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย พระพุทธศาสนสุภาษิต บทว่า ทุกขา อุทะรัต ทัตตานัง ปังเกสันโนวกุญชโร ซึ่งแปลว่า จง ถอนตนขึ้นจากหล่มเหมือนช้างตกหล่มถอนตนขึ้นฉะนั้น อธิบายความว่า ช้างเป็นสัตว์ป่าที่ตัวใหญ่ ร่างกายใหญ่โต ท่องเที่ยวอยู่ ท่องเที่ยวหากินตามภูเขาลำเนาไพร ถือว่าเป็นอุปนิสัยของช้าง เป็นสัตว์ใหญ่ที่กลัวไฟและกลัวลม เมื่อ ช้าง จะไปดื่มน้ำในห้วงหนองคลองบึงอะไร ก็ต้องระมัดระวังตนเอง เพราะตนเองตัวใหญ่ เมื่อพลาดพลั้งถลำลงไปในหล่ม ก็รีบถอนตัวขึ้นฉันใด ปุถุชนผู้ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ ประกอบด้วยกามคุณห้าคือ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ถือว่าเป็น หลุมเป็นหล่มลึก ทำให้ผู้ที่ติดในกามคุณนั้น ติดในรูปติดในเสียงติดในกลิ่นติดในรสโผฏฐัพพะ เพราะกามคุณนั้นเป็นที่น่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจ ของคนทุกชนชั้น ถ้ายังเป็น ปุถุชนยังมีกิเลสอยู่ ผู้ที่ตกลงไปใน หล่มคือกามคุณแล้ว ก็จะเห็นแต่ความสะดวกความสบายความสนุกความบันเทิงเริงรมย์ รูปรสกลิ่นเสียงต่างๆ ก็จะปรนเปรอให้แต่ตนเอง โดยไม่รู้ว่านั่นคือเป็นสิ่งที่อันตรายเล่นเพลินไปก็ไม่สามารถที่จะขึ้นจากหล่มนั้นได้ บางทีมนุษย์ก็ตายเพราะรูปตายเพราะเสียงตายเพราะกลิ่นตายเพราะรสตายเพราะโผฏฐัพพะก็มีมากมาย คือไม่รู้ว่ามันเป็นอันตรายต่อตน ท่านจึงสอนให้ถอนตนขึ้นเสีย เหมือนช้างตกหล่มก็รีบถอนตนขึ้นจากหล่มฉะนั้น ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้เขียนเป็นบทคติสอนใจเอาไว้ใน ที่นี้ว่า ช้างป่าเที่ยวดื่มน้ำกลัวหล่ม สัตว์ป่ากลัวจะล้มพลาดพลั้ง บัณฑิตถอนตนจากหล่มกามคุณ สัตว์ตกหล่มไม่รอรั้ง รีบขึ้นถอนตน กลอนแปดสุภาพอันสัตว์ป่าร่วมหาจินถิ่นไพศาล กลัวผู้คนกลัวไฟให้สงสัย รู้ว่าตนติดหล่มข่มกายใจ ดิ้นทันใดพ้นหล่มไม่จมดิน ส่วนบุคคลท่องเที่ยวสังสารวัฏ รู้กำจัดตัดจากหล่มจมตัณหา กรรมคุณ หล่มลึกตรึกตรองนา ใช้ปัญญาถอนตนพ้นกรรมเวร แล้วก็มีต่ออีกว่า ช้างตกหล่มถอนตนขึ้นสะดุ้งตื่นจากเพศภัย ภูเขาลำเนาภัยท่องเที่ยวไประวังตน สัตว์ป่าหมู่น้อยใหญ่ระวังภัยทุกแห่งหน หาจินรักษาตนพร้อมผจญภัยมากมี บัณฑิตรู้ดีชั่ว อย่าเมามัวจะเสียสี ติดลมกามโภคีรีบถอนตนจากเวรภัย ท่องเที่ยวในวัฏฏะจงชนะด้วยกายใจ ทำดีเป็นนิสัย ทุกเพศภัยห่างไกลเอ่ย ในท้ายของคลิป วิดีโอ EP ที่ 20 นี้ขอความสุขความสวัสดีความโชคดีจงบังเกิดมีต่อท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วถึงกันเทอญ